สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง
เดี๋ยวรถไถมาดันได้ครับ
อนุชา channel
ตั้งแต่61นะ
นี่อยู่วัดโกแก้วครับ เตรียมการ เอาดินมาลงก่อนครับ วันที่28ก็ เอาลูกรังมาทับ ปูนายครับ เตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่ก่อน วัดโกแก้ว วาย
คนยกคนสายไฟยก เลยเอาเลย เอารถไถมาดันมันยังค่อยสิแล่นง่าย
ได้เรื่องเลย
รู้รถไถไป
ฮะ พ้น ออกได้ไหมล่ะ นั่น ลื่นแล้ว ดำไม่ลงอีก อุ้ยอุ้ย
ไปโลกอีกมาดิ
บ่ลง
ดินคาถ่ายเลย ถอยลองถอยได้ไหมล่ะ ถอยไม่ได้อีก เรียบร้อยเลยครับล็อกกี้
ถอยก็ดันลงไปก่อน
ดำไปลง
มันต้องเทไว้ปากเงี้ยเราค่อยปาดเข้ามา
เอ๊ะหนาๆก็เนาะ
ครับ ดินมันลอยน้ำมันขัง
3-4 คันนะครับ เดี๋ยวก็โซ่มัน
อ้าวรอรถไถ
ได้คอนเทนต์อีก
<laughs> รอรถไถก่อนแป๊บหนึ่ง
เป็นตะโลมจักหน่อยมาบัดนี้
มาอีกแล้วหนึ่งคัน
ท่านถึงมารอบแรกเลยเตี๋ย
ครับครับคันแรก
มาช่วยเจ้าร็อกกี้แล้ว
ก็ได้ดึงก็ได้ดึง
ไอ้นางบอกเขา เขาดึงแล้วก็บอกเขาถอยลงข้างๆกันนี่แหละ
ยุบไหม
ไปเด้อโลปีกได้ทั้งนั้น โอ้บอลล้มดอกไว้ทั้งนั้นแข็งอยู่
จมอีกนะ เจ้าเมกา หวาย <laughs> ยุบเลยนะ
เด้อ ที่ไหน
นั่น
ลงข้างนอกเอาทั้งแกนน่ะ
มา
<laughs> โอ้รถแรง
เฮ้ยเอาน้ำแก้นๆน่ะ
มันจะดึง ดัดไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ดินอ่อนดินอ่อน
ดินอ่อนบางนั้นน้ำมันไปโหงอยู่หันมันก็น้ำจากนี่ไหลไปกอง
โอ้มันอันนั้นโพด
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายได้อีก
อันแรกมันหันบอก
เอา ขึ้นไหม
เอาหัวไปทางนู้นเด้อ
จะขึ้นไหม
ตอนนี้
ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเอารถไถมาดัน
เออแหละเดี๋ยว
กดได้เด้อ
เอารถขึ้นแล้วก็ จ้ำนานๆนี่แล้วเอารถดันเอา
เอาครับ
วิ่งไว้ไปพุ่นละไปน้ำกรอบไปพุ่นละ
เอาเบา เออ เบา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 เดี๋ยว หักพวงมาลัยโต๊ะก่อนนะ หักล้อหักล้อก่อน
หักล้อตรงๆ
เออ เออ โอ้โบ <laughs> หลดแรง
โอ้ยไปปิดล้อไว้มันก็บ่มาหรอก
หลดแรง
ถอยมาถอยมา
ถอยถอยนิดนึง
ถอยถอย ถอยถอยถอย
ถอยถอย
ถอยถอยปลดโต
ครับขึ้นแล้ว
มันจะไปทางไหนรอนะ
เฮ้ยไปปิดล้อไว้ดีตัวมันบ่ปิดบับ
นะครับ
ผมจะเอาลงมุมนี่ล่ะ
หมดยังนะ
เหลืออยู่
นะ
ว้าไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แตกแล้วเรือแตก
<laughs> มาเลย นั่นแหละถอยถอยข้างๆกันแหละ
ไปเลยกองนั้นไปเลย
เทขาข้าง
ไปเลยกองนั้นไปละ
อย่าจมนะเว้ย
โอ้ แล้วครับ ยังไม่เห็นมาเลย
อำนาจกำลังมา
ว่าเอาเลย
วันนี้คุณพ่อเป็นคนขับครับ คุณลูกชายไปไหนครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ตื่นลูกชายยังไม่ตื่น <laughs> เอาครับ ขับเสียโด สุดหล่อดัมปิ้ง เอกเอก เอก เอก โอ้ นิดนึงก็เอา
คันมาที่สองมา
รถไถคือยากมากแท้ รถไถคือยากมากแท้
ไอ้เพื่อนบ้านอะไรดูรัก
<laughs> รถไถยังไงไปวิ่งลูกรังกับเขา ไปจะโดผ่าน
ไง แจกใบปลิว